สวัสดีครับเพื่อนๆศิริสามร้อยสิบห้าวันวันนี้ผม มาเคาน์ดาวน์ที่ ผาแต้มนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับก่อนใครในสยามที่ผาแต้ม นะครับก็ วันนี้ผมจะเอาบรรยากาศนะครับต้อนรับปีใหม่นะครับ วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บน หน้าผานะครับของ ผาแต้มจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่ง นักท่องเที่ยวนะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างจะหนาตานะครับ ก็จะมีทำบุญตักบาตรนะครับผมจะพาเพื่อนทำบุญ รับ พรดีๆนะครับ ศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศนะครับนักท่องเที่ยวแล้วก็ ที่มาดูพระอาทิตย์ขึ้น ที่ผาแต้ม อำเภอโขงเจียมนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ ไม่ได้ออกไปท่องเที่ยวนะครับก็วันนี้ผมจะพาชมบรรยากาศนะครับ ดีๆนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามนะที่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่ผาแต้มนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปชมบรรยากาศนะครับ
ขอกราบอาราธนานิมนต์นะพระคุณเจ้าทุกรูปทุกนามนะครับ ที่ได้ เดินทางมาถึงแล้วนิมนต์นะครับ ถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วกราบอาราธนานิมนต์ทุกรูปทุกนามนะครับ
พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นนะครับเพื่อนๆสำหรับ วันนี้ก็จะทำบุญตักบาตรนะครับก็ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้ ร่วมทำบุญตักบาตรนะครับ รับสิ่งดีๆนะครับให้กับชีวิตมงคลชีวิตนะ พุทธศักราชใหม่นะครับ ตอนนี้ นักท่องเที่ยวก็ทยอยมานะครับ บรรยากาศตรงนี้อากาศอยู่ที่สิบหกองศานะครับกำลังเย็นสบายเลยนะครับเพื่อนๆ พระอาทิตย์ก็ ยังไม่ขึ้นนะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวก็กำลังรอชมแสงแรกนะครับ พุทธศักราชใหม่นะครับ ผมให้เพื่อนดูบรรยากาศมุมสูงนะครับ ที่เรามองเห็นข้างหน้าคือภูเขาทาง ชายแดนเขตสปป.ลาวนะครับ แม่น้ำโขงกั้นระหว่างไทยลาวนะครับ สี่นะครับตอนนี้ก็เวลา หกนาฬิกา ยี่สิบนาทีนะครับ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะรอ ไปชมพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมๆกันนะครับ สำหรับ นักท่องเที่ยวนะครับปีนี้ไม่มีการจัดงานรื่นเริง เอกเลิกนะครับก็มีแบบย่อมๆนะครับนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะครับ กำลังชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่ ตื่นเช้ามาได้รับอากาศบริสุทธิ์นะครับต้อนรับปีใหม่ ของ ประเทศไทยเรานะครับ ก็ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับ เวลานะครับหกโมงครึ่งนะครับ หกนาฬิกาสามสิบนาทีพระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วนะครับแต่ตอนนี้เมฆเมฆยังบังอยู่นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆติดตาม นะครับรับชมนะครับไปพร้อมๆกับผมนะครับว่า เราจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับณผาแต้มนะครับ บรรยากาศอากาศตอนนี้ก็อยู่ประมาณสิบหกองศานะครับเย็นสบายนะครับ มีพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ ก็จะมีเมฆมาบังนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาวันนี้ก็ ไม่เยอะนะครับ ความเจริญก้าวหน้าหน้าที่การงานนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับมา ชมบรรยากาศนะครับ สดๆนะครับที่ ผาแต้มนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะ ก็มีสื่อหลายช่องนะครับมาทำข่าวนะครับที่ จังหวัดอุบลนะครับ ก็ ที่ผาแต้มนะครับ แล้วก็ที่ผาชนะใดนะครับมี โอกาสหน้านะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปที่ ผาชนะใดไปชมบรรยากาศที่ที่นั่นดูว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ว่าผาแต้มสวยงามแล้วที่ผาชนะใดน่าจะสวยงามมากกว่านี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆรอติดตามรับชมนะครับ หลังจากชมพระอาทิตย์ขึ้นแล้วผมจะพาเพื่อนๆไปทำบุญนะครับ เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับแล้วก็ ส่งบุญส่งกุศลให้กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขึ้นแล้ว สำหรับเพื่อนๆนะครับตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ ก็ยังไม่เต็มดวงนะครับ สื่อทุกช่องก็ ตอนนี้มา ทำข่าวนะครับ บรรยากาศของนักท่องเที่ยวก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้บรรยากาศสดๆนะครับที่ผมให้เพื่อนๆนะครับได้ชมบรรยากาศสดๆที่ ลานผาแต้มนะครับ เพื่อนนะครับทำบุญตักบาตรนะครับไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับ บรรยากาศ ของสาธารณชนร่วมทำบุญตักบาตรตอนเช้านะครับ พระอาทิตย์ขึ้นกำลังสวยเลย
น้องอย่าส่ง หกโมงครึ่ง หกโมง หกโมงสามสิบ เอาพ่อใส่รูปให้หน่อย ใส่ลูกกระตาไม่เป็นไรใส่ได้ อืม กินยังไม่ทันได้
เพื่อนๆนะครับมาใส่บาตรด้วยกันนะครับ
เอาใส่ลูกเอาใส่
ครับ ก็ เพื่อนๆมาทำบุญตักบาตรนะครับ ทำบุญกันนะครับ เพื่อนๆ อันนี้เพื่อนชมบรรยากาศนะครับ การทำบุญของอาสานิกชนนะครับ ที่ร่วมกันทำบุญตักบาตรเช้านี้นะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอพบกับเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมศิริ สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ ให้เพื่อนๆมีความสุขความเจริญหน้าที่การงานทุกท่านทุกคนนะครับ สำหรับคนที่มา เข้าติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ